วิธีขอขมา ขอขมาแบบภาคใต้เหรอ
กับขั้นตอนตรงนี้ขอข้อขมานะครับขอขมาพ่อแม่นะครับ ญาติพี่น้อง พ่อตา ญาติผู้ใหญ่นะครับที่เคารพกราบสามครั้ง กราบสามครั้ง ขอแม่รับไหว้นะ ญาติผู้ใหญ่ทุกคนก็ต้องรับไหว้เพราะว่าลูกหลานขอขมา ทุกคนนะครับก็ต้องรับไหว้นะครับอย่าตา รับไหว้ อันนี้ไหว้ก่อน ไหว้ก่อน ไหว้ตามนะครับ ข้าแต่คุณพ่อและคุณแม่ ลุงป้า ตายาย ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา ผู้มีพระคุณทั้งหลาย เทพเทวดาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย กับผม บอกชื่อนามสกุล นายพระสุข ขออุปสมบท และขอขมา ต่อคุณพ่อและคุณแม่ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา ญาติพี่น้องทั้งหลาย มีพระคุณทั้งหลาย เทพเทวดาทั้งหลาย หากมีสิ่งหนึ่งประการใด ที่ผม ได้เคยล่วงเกิน ผิดพลาดพลั้งไป ต่อท่านทั้งหลาย ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย อโหสิกรรม ให้กับผมด้วย เพื่อการอุปสมบท ของกับผม เป็นไป เพื่อความบริสุทธิ์ พรหมจรรย์ การประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อให้รู้ ตามที่ตนมีโอกาส ปฏิบัติได้ อนาคตการ อันใกล้นี้ด้วยเทอญ ส่งผ่านให้พ่อแม่เปิดกล้วยก่อนเปิดกล้วย เปิดกล้วยเปิดกล้วย ส่งให้ ผ่านในการอโหสิกรรมนะครับสิ่งหนึ่งประการใดที่ ลงเคยลงเกินนะครับขออโหสิกรรมให้ นะครับลูกจะได้เข้า อุปสมบทนะครับโดยความบริสุทธิ์ แต่ พอในส่งผ่าน ร่วม การขึ้น ครั้ง